วันชัยเขาชวนมาวิ่งงานมาลีเฮ้ยมาวิ่งงานมาลีกับกูไหมวะวิ่งงานตู้เบาๆอ่ะ ก็เลยถามเฮ้ยเขาวิ่งแต่งานตู้เนี่ยเขามีงานผ้าใบไหม มีงานพื้นเรียบไหม มีบางครั้งเสียงว่ะนานๆปะ สักเดือนละครั้งนี่แหละเฮ้ยว่ะ ก็เลยว่าคืออยู่ถ้าจะคุมแต่ผ้าใบก็ไม่ไหวเลยเว้ยหนีรถผ้าใบมาแล้วเนาะ มาถั่วมาถั่วเงินดีว่ะ หมอก็เลยให้เบอร์มาก็เลยโทรไปสมัครสองเดือนเขาก็เลยโทรมา ก็เลยได้มาขับรถกับหมอจริงๆเที่ยวแรกก็ประเดิมเลยใส่ตู้ลงไปมาเล โทรหาเออเชิงคือดิเฮ้ยว่ะงานเบาๆว่ะ ใส่งานมาเลเที่ยวแรกเขาก็ล่ำงานผ้าใบให้เลยเอง คันอื่นเขาใส่ตู้กันลืมล่ำลืมล่ำ โทรหาวันชัยอีกวันชัยก็ว่าดีแล้วว่ะเดี๋ยวก็ได้ลัดคิวเขาเวลาไม่มีงานลงมามาเลได้คิวหนึ่งป่ะกูได้ตู้แท้ๆว่ะเที่ยวนี้ ล่ำผ้าใบอีกคือเก่าใส่กำมะถันไปนครศรีธรรมราช วันชัยก็ปลอบใจมาอย่างดีว่ะดีแล้วว่ะเดี๋ยวได้ตีเปล่าขึ้นกรุงเทพว่ะใส่ตู้ลงมาว่ะเหมียนโทรมาพี่ตีเปล่าไปกรุงเทพนะ มีรถพี่คันเดียวเสียงว่ะใส่ผ้าใบได้ขึ้นงานแล้วถ่ายรูปลงกลุ่มเท่านั้นแหละวันชัยโทรมาว่าไงขวัญใจผ้าใบวะนะ กลับมาถึงมาเลอ่ะเที่ยวนี้ได้ตู้ขึ้นไปเว้ยดีใจหน่อย ขึ้นไปปั๊บพี่ยกตู้ลงนะใส่งานผ้าใบกลับเอาอีแกะกูจำกูดอก